สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ฟิล์มกับฟิวนะคะ จะมารีวิวอะไรรู้ไหมเอ่ย
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้เลยใช่ไหมคะ ดูจากตรงโต๊ะแล้ว
ค่ะ
ก็มีแต่ spinner hand นะคะ ที่ฟิล์มกับฟิวได้สะสมไว้
ค่ะ
แต่วันนี้เราไม่ได้มาเล่นแบบธรรมดานะคะ เราจะมาต่อให้มันสูงๆค่ะ
ค่ะ
ใครสูงกว่าก็ชนะไปใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
เห็นไหมมีหลายแบบมากๆนะคะ ดูสิ มีหลายแบบมากบางอันก็จะเป็นเหล็กแบบนี้นะคะ แบบนี้ก็จะหายากนิดนึงแล้วก็แพงมาก
ค่ะ
นี่นะคะ
แล้วก็มีแบบนี้
เป็นอะไรที่แปลกและสวย เดี๋ยวหมุนให้ดู
แล้วก็มีแบบเลโก้ค่ะ
ใช่ ตัวต่อจะเป็นแบบนี้
นี่นะคะเป็นแบบตัวต่อ
ใช่ค่ะ แบบธรรมดาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ธรรมดาเป็นลาย เผื่อเพื่อนๆสงสัยก็ไม่รู้ไงว่า spinner เนี่ยทำอะไรได้บ้างเขาเอาไว้หมุนนะคะ สำหรับคนที่แบบมืออยู่ไม่นิ่งแล้วก็มาหมุนได้นะคะ แบบนี้ นี่ หมุนข้างเดียวก็ได้อะไรแบบนี้ ปิ้ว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 
อันนี้แบบพอหมุนๆปุ๊บ ตอนแรกเขาจะไม่มีไฟแล้วก็ตอนหมุนปุ๊บเขาจะมีไฟ
ใช่ค่ะแล้วแต่แบบนะคะ มันมีหลายแบบมาก มีแบบตัวต่อ มีแบบว่าเป็นถ่วงน้ำหนักแบบนี้หลายๆมุม แล้วก็ถ้าเป็นแบบธรรมดาเนี่ยที่ฟิล์มถืออยู่ก็จะเป็นแบบมาตรฐานนะคะ
ค่ะ
แบบนี้
ค่ะ
แล้วก็มีเป็นแบทแมน
แบทแมน
แบบมีไฟ นี่ก็มีไฟนะคะ
ค่ะ พี่ฟิล์ม
แล้วก็จะมีเป็นแบบนี้ เป็นเหล็ก ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นไฟอีกแล้ว แล้วก็จะเป็นแบบลายแปลกๆแบบเนี้ย มันก็จะคล้ายๆกันแหละ แล้วก็จะมีกัปตันอเมริกา มีแบบเป็นลุ้ง มีเป็น4แฉก 3แฉก 2แฉกนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้เขาจะหมุนได้เห็นไหม
ค่ะ
อันนี้ก็จะหายากมาก อันนี้พ่อได้มานะคะ นี่มันจะหมุนได้ เวลาหมุนก็แบบนี้ น้ำหนักเขาดีมากๆเลยนะ
อันนี้
ใช่นั้นเป็นแบทแมน
เฟี้ยวสุดเลย
ใช่ค่ะ น้องฟิวเดี๋ยววันนี้เราจะมาแข่งต่อ spinner กันนะคะ ว่าใครจะต่อได้สูงกว่ากันค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยววิธีการต่อนะคะจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวให้ดูก่อน
อันแรกปุ๊บแล้วเราก็หมุน
เราวางไว้ก่อนนะคะ แบบนี้ แล้วก็หมุน
หมุนเบาๆ
อันต่อไปนะคะ วางไว้ แล้วก็ อุ้ย ไม่ได้นะคะ เอาใหม่จะเป็นแบบนี้หมุนค่ะ
นี่ค่ะ 2
แล้วก็หมุน
3
แล้วก็ต่อไป แล้วก็หมุน ต้องค่อยๆนะคะ แล้วคือเราจะมาดูอีกทีนึงว่าใครจะต่อได้สูงกัน
ค่ะ
นี่4แล้ว
3
5
4
6 พยายามอย่าหมุนไวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะสั่นๆๆแล้วมันก็จะกระจายค่ะ
ได้ 4 ค่ะ ต้องแบบให้อันเดียวกันนะคะ มันถึงแบบจะได้สูง
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
เพื่อนๆคอยลุ้นกับน้องฟิวนะคะ ว่าพี่ฟิล์มเนี่ยจะได้กี่ชิ้น
ค่ะ เดี๋ยวฟิล์มนะคะจะเริ่มก่อนค่ะ
ค่ะ 1 2 3
อุ้ย
4อุ้ยพี่ฟิล์มมันเอียงแล้ว มันเริ่มเอียงแล้ว ได้4 ชิ้น
ได้สี่กำลังจะหมุนมันปัดออกพอดีนะคะได้4ชิ้นค่ะ
ค่ะ
ก็ได้เป็นสีอันนี้ต่อไปตาน้องฟิวค่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกับน้องฟิวกันเลยค่ะว่าน้องฟิวนะคะจะได้กี่อันค่ะ
ค่ะ หนึ่ง อันนี้พี่ใช้ 2
นี่ก็ใช้ได้
3
ปั๊บ มีสมาธิมากค่ะ
4
4
5 ไม่เป็นได้เท่าไหร่นะ
เนี่ย ได้4เอียงมากเลยอ่ะอันนั้นอ่ะ
น่าได้เท่าไหร่แล้ว
2 4 6ค่ะ7
7
8
พี่ฟิล์มมีอาการอิจฉานะครับ
ได้
ไม่ได้อิจฉา
7ใช่ไหม
ได้7พี่ขอแก้ตัวอีกสักทีนะอยากจะโชว์
ได้ค่ะได้
ขออีกทีฟิล์มขออีกทีน้องฟิวได้7เลยนะฟิล์มได้แค่4อ่ะคืออะไร1 2
3
3 4 5
6
6
7
6 6 7 7
7แล้ว
8ได้8มันเอียงสงสัยอันนี้จะหนักไปเพราะว่ามันต่อกันนี้แล้วอันนี้มันเบา
8 ค่ะ
เป็นไง ก็แบบว่ามันต้องแบบใช้สมาธินิดนึงนะคะจะหมุนทีนึงแล้วก็ต่อไปเรื่อย
มาค่ะ ก็แบบ ค่อยๆแล้วก็หมุน
แล้วก็ใส่อีกแล้วก็ต่อไปอย่างนี้แล้วก็ใส่อีกแล้วก็ต่ออีกนะคะคือแบบต้องใช้สมาธิมากๆเลยนะคะ
ให้สู ง ค่ะ
แต่ก็เป็นอะไรที่สนุกนะคะสามารถทำได้หลายอย่างแล้วก็ฝึกสมาธิมากๆด้วย
ค่ะ
เป็นไงน้องฟิวมีหลายแบบหลายลายแล้วก็เล่นสนุกมากนะคะแก้เครียด
ค่ะสวยด้วยนะ
ใช่สามารถควงไปหมดนี่ฟิล์มชอบแบทแมน
ค่ะ เอาช่วยต่อก่อน
อันนี้ก็แบบมาตรฐานนะละลายเขามีหลายลายมาก นี่นะคะใส่น้ำหนัก
มาดูกันใครได้นานกว่ากัน
ของพี่อยู่แล้ว นี่ค่ะ นี่ เพื่อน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 มี spinner hand กันหรือเปล่าถ้ามีนะคะหรือว่าสะสมแบบไหนก็เมนไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ
ค่ะเมนกันเยอะๆนะคะ
ค่ะฟิล์มกับฟิวนะคะได้มาฝึกสมาธินะคะในคลิปนี้เพราะว่าเราได้มาแบบใช้ในสมาธิเนี่ยเพื่อจะมาต่อไปเรื่อยๆนะคะก็รู้สึกว่าสนุกมากเลยค่ะ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะฟิล์มกับฟิวไปก่อนค่ะ
บ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
จุ๊บ